สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายผู้ที่ชมรายการออนซอนทีวีนะครับช่องหนึ่งหนึ่งสองกับบ่าวสถาพรกับช่วงรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้อง ตอนนี้มาอยู่บึงบอระเพ็ดครับสถานที่ท่องเที่ยวผลิตน้ำจืดเพาะพันธุ์สัตว์ น้ำครับพี่น้องครับให้พี่น้องได้ เยี่ยมได้ชมกันนะครับ สำหรับผู้ที่บ่เคยได้ มาทางนครสวรรค์ครับดินแดนของสวรรค์ นี่คือบึงบอระเพ็ดครับพี่น้องครับออยู่นครสวรรค์นะครับ เฮาก็สิมาเบิ่งบรรยากาศในช่วง ตะเว็นค่ำค่อย นะครับลมใบวอยบรรยากาศดีๆครับพี่น้องครับที่บึงบอระเพ็ด ปะห้างเทียพบรักที่บึงบอระเพ็ดครับพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งน้ำกันกับบ่าวสถาพรคนมักเลาะ ช่องหนึ่งหนึ่งสองออนซอนทีวีเด้อครับพี่น้อง พี่น้องของไปครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาในบริเวณ ส่วนจัด กิจกรรมนะครับของบึงบอระเพ็ดครับพี่น้องครับมาเบิงสถานที่พักผ่อนหย่อนใจตอนนี้แดดก็ยัง แดดแห้งครับพี่น้องครับ มาเบิงบรรยากาศ สนามนะครับให้ นักท่องเที่ยวนะครับได้ถ่ายรูปกันนะครับไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ คุณก็สิแม่น นะครับ เขียนว่า love ครับพี่น้องครับ love แล้วก็มีรูปปั้นนะครับ ประเภท แกะครับพี่น้องครับแกะขาวเต็มเลย นะครับ ครับ ทะเลแห่งบัวแห่งบึงบอระเพ็ดครับพี่น้องครับ ส่วนทางนี้ครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ก็เป็น เรือ เอี่ยมจุนปากน้ำโพครับพี่น้องครับเป็นรูปเรือ นะครับเป็นรูปเรือรูปรูปเรือครับ นะครับ ทางในก็ เป็นอาคารแสดงผลิตภัณฑ์ สัตว์น้ำจืดครับพี่น้องครับ สัตว์น้ำจืดนะครับ เฮาสิย่างไปละเลาะเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ เป็นรูปเรืออย่างดีโอ้สวยงามครับพี่น้องครับ สร้างไว้นะครับเอา พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับออกทางทีวีครับ ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับที่บึงบรเพ็ด นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่น้อง ย่างมาเรื่อยๆครับ เบิ่งบรรยากาศ นี่ หลงรักบึงบรเพ็ดครับอ่า ว่านะครับ มาถ่ายรูป นะครับ มานั่งครับพี่น้องครับมานั่ง บรรยากาศนะครับหลงรักบึงบรเพ็ดรักนี้ไม่มีขมนะครับ รักนี้ไม่มีขมกว่านะกว่า ลองเบิ่งในช่วงมันครับ นี่นะครับ อาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบรเพ็ดครับเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ก็เป็น สวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติครับพี่น้องครับนี่ นกน้ำแห่งบึงบรเพ็ดครับณ บ้านแอดบ้านมอนนครสวรรค์ นะครับแอดบ้านมอนนครสวรรค์ เดี๋ยวให้ไป ถ่ายจุดชมวิวครับพี่น้องครับจุดชมวิว อยู่ที่บึงบรเพ็ดก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาสิย่าง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ นักท่องเที่ยวมันกำลังเดินทางมานะครับ มาท่องเที่ยว สัญจรไปมานะครับ โอ้สถานที่ใหญ่นะครับ กว้างขวางเสียเหลือเกินนะครับ มีหม่องจอดรถจอดล่าสะดวกสบายครับพี่น้องครับ นะครับ มีเสารถกอล์ฟ หรือว่าสิมาวิ่งออกกำลังกายครับ ที่บึงบรเพ็ดนะครับพี่น้อง ลานจอดรถ ศูนย์อาหารบึงบรเพ็ดโอ้ศูนย์ใหญ่ครับ ขั้นใหญ่ ครับ มีศาลาหน่อยศาลาใหญ่ต้องมาสีแรงๆครับประมาณสัก หกโมงแรงนะครับแดดอ่อนๆมาออกกำลังกาย พาครอบครัวมาเที่ยวครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ย่างไปเห็นบึงบรเพ็ด ทะเลสาบน้ำจืดใหญ่ ที่สุดในเมืองไทยนะครับพี่น้องครับ ทะเลสาบน้ำจืดใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ย่างมาอันนี้ ศูนย์อาหารครับ ศูนย์อาหารบึงบรเพ็ดนะครับพี่น้องครับลานจอดรถ ลานจอดรถโอ้ นะครับ นะครับพี่น้องครับ เอมา ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ครับ เซลฟี่ นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องครับบรรยากาศ เบิ่ง นกหนูปูปีกครับ หนูปูปีก เราจะไปเบิ่งทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยครับ ย่างมาเรื่อยๆ ชมวิวกันไปครับพี่น้องครับบรรยากาศ แดดร่มลมเย็นนะครับ นี่คือ ทะเลสาบน้ำจืดนะครับที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยประเทศไทย นะครับ บึงบอระเพ็ดครับพี่น้องครับบึงบอระเพ็ด โอ้ยกว้างครับ กว้างคักครับพี่น้องครับกว้างคัก ปลากระไรพุ่น พุ่น พุ่นโอ้มีการก่อสร้าง ของกรมชลประทานของอบจครับ โอ้สุดลูกหูลูกตาครับพี่น้องครับ สุดลูกหูลูกตา ว่างๆกันมากครับพี่น้องครับมาพักผ่อนหย่อนใจ ที่บึงบอระเพ็ดนะครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องป้องไปครับถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับกับช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะ นะครับออกทางออนซอนทีวี พี เอส ไอ ช่องหนึ่งหนึ่งสอง นะครับคิดฮอดมันเกิดเปิดออนซอนทีวีก็ได้พาพี่น้องป้องไปมาเลาะสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจสถานที่ออกกำลังกาย สถานที่ทัศนศึกษา ของเยาวชนนักเรียน นิสิตครับพี่น้องครับนะครับ อยากจะมาคลายความเครียดมาม่วนมาซื่นนะครับอย่าลืมครับ มาที่บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ ออนซอนทีวีตีแพร เรื่องเล่าสถานที่ท่องเที่ยวสิ่งดีๆให้พี่น้องได้ชมกันนะครับอย่าลืมไปแล้วกันครับร่วมเดินทางนำกันกับผลิตภัณฑ์ บำรุงสุขภาพตราพระจันทร์ยิ้มไม่เป็นชาพระจันทร์ยิ้มกาแฟพระจันทร์ยิ้ม สบู่พระจันทร์ยิ้มนะครับ สบู่ ชำระร่างกายนะครับดับกลิ่นเหงื่อกลิ่นไข้นะครับแล้วก็สบู่ล้างหน้าของสมุนไพรนะครับตราพระจันทร์ยิ้มพร้อมกับยาสีฟันตราพระจันทร์ยิ้มนะครับเป็นผู้ร่วมเดินทางนำกัน อย่าลืมครับ หนึ่งหนึ่งสอง ออนซอนทีวี PSI มื้อนี้บ่าวสถาพรไปก่อนกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนสวัสดีครับ
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวีหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง หมอลำดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง